เวลา นี้มีระเบิดหนี้หนึ่ง
Right now, there is a debt bomb
ลูกอยู่ใจกลางเศรษฐกิจของอเมริกา
sitting smack dab in the center of the American economy.
เนื่องจากอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ในประเทศนี้อยู่ในภาวะดิ่งลงเหว หากเราเยี่ยมชมอาคารพาณิชย์ในนิวยอร์กที่ชั้นล่างทุกอย่างดูยิ่งใหญ่มาก คุณจะเห็นทั้งร้านอาหาร สตาร์บัคส์ เบเกอรี่อาร์ติซาน และอื่นๆ มันดูดีมาก แต่ถ้าคุณขึ้นลิฟต์ไปชั้นบน คุณจะพบว่าชั้นแล้วชั้นเล่า ชั้นแล้วชั้นเล่า มีแต่พื้นที่สำนักงานซึ่งว่างเปล่า ไม่มีบริษัท ไม่มีพนักงาน ไม่มีคนทำงาน ไม่มีอะไรเลย มีเพียงเงินกู้ก้อนโตจากธนาคารที่ไม่มีค่าเช่าใดๆมาช่วยพยุงอีกแล้ว นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมกำลังพูดถึง มันไม่ต้องกังขาเลยว่าเรากำลังอยู่ในยุคทองชุบครั้งใหม่ แน่นอนว่ายุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นั้นเป็นยุคทองชุบ และในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้มีท่าทีว่าจะเป็นยุคทองชุบอีกครั้งเช่นกัน มองอย่างผิวเผินทุกอย่างดูดีเชียวล่ะครับ นี่คือนครนิวยอร์กนะ นี่คือมหานครด้านธุรกิจการค้าของอเมริกา คุณมีตึกระฟ้าอัดแน่นไปหมด ผู้คนเดินสวนกันไปมา ใช่ครับ ผมขอย้ำอีกทีว่าโดยผิวเผินทุกอย่างดูคึกคัก แต่ภายในนั้นคุณมีตึกที่ทยอยร้างทีละตึก โดยแต่ละชั้นว่างเปล่าทั้งหมด จริงๆแล้วเราลองย้ายตอนนี้ไปที่ที่เหมาะสมกว่านี้สักหน่อยดีกว่าครับ แต่แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ในนิวยอร์กเท่านั้น เมืองใหญ่อื่นๆก็เช่นกัน เช่น ชิคาโก ดัลลัส ฮูสตัน ลอสแอนเจลิส วอชิงตัน ดีซี ซานฟรานซิสโก เดนเวอร์ ซีแอตเทิล ซานโฮเซ พอร์ตแลนด์ แอตแลนตา เป็นต้น ในความเป็นจริงขณะนี้ประเทศสหรัฐอเมริกามีพื้นที่สำนักงานว่างเปล่าอยู่ราว หนึ่งพัน ล้านตารางฟุต เพื่อให้เห็นภาพหากคุณนำชั้นที่ว่างเปล่าของตึกพวกนี้ทั้งหมดมาวางซ้อนกัน คุณจะได้หนึ่งตึกที่มีความสูง สี่หมื่นแปดพัน ชั้น มันสูงพอที่จะไปถึงสถานีอวกาศนานาชาติได้เลย และเมื่อสินเชื่อมากมายของอสังหาริมทรัพย์เหล่านี้จะครบกำหนดชำระในอีกสองปีข้างหน้า นี่จะเป็นระเบิดเวลาของเศรษฐกิจโดยรวมทั้งหมด เนื่องจากขนาดของปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่เพียงส่งผลเสียต่อนักลงทุนผู้ร่ำรวย ซึ่งเป็นเจ้าของอาคารเท่านั้น แต่ทว่านั่นเหมือนกับการล้มละลายทางการเงินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สุดท้ายแล้วอาจจะเป็นคุณและผม ซึ่งเป็นผู้เสียภาษีชาวอเมริกันธรรมดาคนหนึ่ง ที่จะต้องเป็นผู้ชำระเงิน อันที่จริงมีคำโบราณที่อธิบายช่วงเวลานี้ได้อย่าง perfect คือ หากคุณเป็นหนี้ธนาคารหนึ่งล้านเหรียญ ธนาคารจะเป็นเจ้าของคุณ หากคุณเป็นหนี้ธนาคารหนึ่งร้อยล้านเหรียญ คุณจะเป็นเจ้าของธนาคาร นั่นเป็นอุปมาที่ค่อนข้างเหมาะสมสำหรับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ เพราะในช่วงเวลาเดียวกันนี้ พื้นที่สำนักงานเหล่านี้มองดูแล้วทั่วทั้งประเทศเป็นเหมือนกันหมด คุณมีหนี้มูลค่ามหาศาลถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ที่กำลังจะครบกำหนดในอีกสองปีข้างหน้า และสิ่งที่ธนาคารหลายแห่งทั่วประเทศกำลังจะประสบก็คือ เงินจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์จะไม่มีอยู่อีกแล้ว อย่างไรก็ตามก่อนที่เราจะพูดถึงว่าธนาคารใดจะได้รับผลกระทบมากที่สุด และมันคงไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ผมขอพาย้อนกลับไปแบบเร็วๆ เพื่ออธิบายว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เช่นเดียวกับหลาย ๆ ปัญหาด้านโครงสร้าง รอยแตกเริ่มปรากฏให้เห็นจริงจังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช่เลยแม้แต่ตอนยังไม่เกิดโรคระบาด นักวิเคราะห์หลายคนเริ่มส่งสัญญาณเตือนแล้วว่า ตลาดอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์อยู่ในภาวะฟองสบู่ และการหยุดชะงักอย่างหนักอาจทำให้ฟองสบู่แตกได้ และดูเหมือนว่านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ มีปัจจัย สาม ประการที่ทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ล่มสลาย ประการแรกมาในรูปของการล็อกดาวน์จาก สอง สัปดาห์เพื่อกดเส้นกราฟการแพร่ระบาด ขยายออกไปเป็นหลายเดือนและต่อมาเป็นหลายปี ความต้องการเช่าพื้นที่สำนักงานลดลงอย่างรวดเร็ว แม้ว่าการล็อกดาวน์จะสิ้นสุดแล้ว หลายบริษัทก็ยังเลือกที่จะลดขนาดสำนักงานของตน โดยนำโมเดลการทำงานแบบไฮบริดมาใช้ คุณทำงานจากที่บ้าน สองสาม วัน จากนั้นก็กลับมาที่ออฟฟิศ สองสาม วัน แต่บางบริษัทไปไกลกว่านั้น ตัวอย่างเช่นเยล ซึ่งขณะนั้นมีพนักงานราว สี่พันสี่ร้อย คน ได้ปิดสำนักงานที่มีอยู่เกือบทั้งประเทศ และหันมาใช้การทำงานแบบระยะไกลทั้งหมด ในการดำเนินการดังกล่าว ซี อี โอ ของเยลได้ออกแถลงการณ์เรื่องนี้โดยระบุว่าการทำงานในอนาคตจะเป็นแบบระยะไกล จะว่าไปมีเพียงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานที่จะเลือกเข้าออฟฟิศทุกวัน พวกเขาจึงตัดสินใจปิดออฟฟิศเกือบทั้งหมด แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกบริษัทที่ใช้แนวทางเช่นนี้ หลายบริษัทกลับมาทำงานที่สำนักงานอีกครั้ง อย่างไรก็ตามความจริงก็คือจนกระทั่งตอนนี้ที่ผ่านพ้นช่วงการระบาดมาถึง สี่ ปีแล้ว ผู้คนจำนวนมากยังคงทำงานจากที่บ้าน ความจริงมีรายงานล่าสุดที่เผยแพร่โดย Kastle System มันเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยขนาดใหญ่ และในรายงานเป็นการตรวจดูข้อมูลการเดินทางเข้าออกอาคารต่างๆในเมือง สิบ เมือง ตอนนี้ Kastle พวกเขาดูแลจุดตรวจรักษาความปลอดภัยในอาคารให้บริษัทขนาดใหญ่หลายแห่ง ดังนั้นพวกเขาจะสามารถติดตามตัวเลขการรูดบัตรที่จุดรักษาความปลอดภัยต่างๆกว่า สองพัน แห่งได้ และพวกเขาพบว่าแม้อัตราการเช่าสำนักงานจะอยู่ที่ระดับสูงสุดตั้งแต่เกิดโรคระบาด แต่ยังเป็นเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่วงก่อนโควิด หมายความว่ามันดีที่สุดในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา แต่ก็ยังเป็นเพียงแค่ครึ่งเดียวของที่เคยเป็นมา สำหรับอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ สองสิ่งนี้เหมือนเป็นจุดตั้งต้นของตอนจบ คุณเจอมาตรการล็อกดาวน์ตามด้วยปรากฏการณ์ work from home แต่ตรงนี้เป็นจุดที่มันแย่ลงอย่างมาก เพราะในช่วงเวลาเดียวกับที่คนเช่าเริ่มลดลง ธนาคารกลางก็ปรับอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นอย่างมาก คืนนี้เป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปีที่อัตราดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งหมายความว่าจำนวนเงินที่คุณต้องจ่ายในการกู้ยืมเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินกู้ซื้อบ้าน สินเชื่อรถยนต์ หรือแม้แต่บัตรเครดิตต่างๆก็จะสูงขึ้น ต้นทุนการกู้เงินจากประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาเป็นประมาณ หก หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบัน เรื่องนี้สำคัญมากสำหรับอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ เพราะสินเชื่อเพื่อการซื้ออสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์นั้น แตกต่างจากสินเชื่อเพื่อซื้อบ้านที่คุณหรือผมจะได้ นี่เป็นการเปรียบเทียบแบบง่ายๆ สมมุติว่าคุณซื้อบ้านเดี่ยวหนึ่งหลังในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสอง บ้านหลังนั้นมีราคา สองแสน ดอลลาร์ คุณวางเงินดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่เหลือคุณได้สินเชื่อจำนองที่อัตราคงที่ สามสิบ ปี คุณโชคดีที่ได้ สามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตลอด สามสิบ ปีถัดมาคุณจ่ายแค่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อเดือน ซึ่งเป็นการชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไปด้วย ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่คุ้นเคยกับมาตรฐานสินเชื่อจำนองประเภทนี้ แต่สินเชื่ออสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์มีขั้นตอนอย่างนี้ครับ หากคุณจะซื้ออาคารมูลค่า สองร้อย ล้านเหรียญ คุณจะต้องกู้เงินจากธนาคาร แต่สินเชื่อนี้แตกต่างออกไปเล็กน้อย ตารางการชำระคืนเหมือนกับว่าสินเชื่อมีระยะเวลา สามสิบ ปี แต่จริงๆแล้วสินเชื่อมีระยะเวลาเพียงแค่ ห้า ปีเท่านั้น ดังนั้นในช่วง ห้า ปีนั้น คุณจะชำระเงินจำนองตามปกติ เช่นเดียวกับการชำระเงินกู้บ้าน แต่เมื่อสิ้นสุด ห้า ปีนั้น คุณมี สอง ทางให้เลือก คุณสามารถชำระเป็นเงินก้อนโตและชำระ ยี่สิบห้า ปีที่เหลือเป็นเงินก้อนเดียว หรือคุณจะรีไฟแนนซ์หนี้ตามอัตราตลาดณตอนนั้นก็ได้ จากนั้นวงจรก็ซ้ำแบบเดิมไปอีก ห้า ปี นั่นเป็นการอธิบายแบบง่ายๆ สินเชื่อเหล่านี้มีรายละเอียดปลีกย่อยมากมาย แต่โดยทั่วไปแล้วมันก็เป็นแบบนี้ ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่นี้จึงค่อนข้างชัดเจนว่า ถ้าคุณซื้ออาคารสำนักงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ สามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาคารสำนักงานนั้นก็จะไม่มีกำไรจากค่าเช่าอีกต่อไป และหากคุณสามารถโน้มน้าวผู้ให้กู้ให้รีไฟแนนซ์หนี้ได้ อัตราดอกเบี้ยของคุณจะเพิ่มเป็น สอง เท่าคือ หก หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และถ้าคุณคำนวณดูการเปลี่ยนแปลงอัตราเพียงเล็กน้อยนั้น จะเพิ่มจำนวนเงินที่คุณถือกรรมสิทธิ์อาคารนั้นๆมากขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ และความเป็นจริงดังกล่าวทำให้เจ้าของอาคารจำนวนมากเหล่านี้ต้องจมอยู่ใต้น้ำโดยสิ้นเชิง คุณไม่มีรายได้จากการเช่า คุณมีอัตราการรีไฟแนนซ์ที่สูงลิ่ว และหลายๆเจ้าเลือกที่จะทิ้งไป ทำให้ธนาคารมีสินทรัพย์ที่ในเวลาต่อมา พวกเขาสามารถยึดเอาไปได้ และด้วยเหตุนี้มูลค่าของอาคารเหล่านี้จึงลดลงฮวบฮาบ ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน ในซานฟรานซิสโกมีอาคารสูง ยี่สิบสอง ชั้นหลังหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยห้าสิบ ถนนแคลิฟอร์เนีย ย้อนไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อาคารนี้ถูกขายในราคา สามร้อย ล้านดอลลาร์ แต่เนื่องจากตอนนี้ที่ตึกแทบจะว่างเปล่า มันจึงถูกขายไปในราคาเพียง หกสิบเอ็ด ล้าน ซึ่งมูลค่าลดลงไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในทำนองเดียวกันที่นี่ในแมนฮัตตันมีอาคารสำนักงานขนาดใหญ่หลังหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถนนเวสต์ ห้าสิบ มันครอบคลุมพื้นที่ประมาณครึ่งบล็อกและสูง ยี่สิบสาม ชั้น ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อาคารนี้มีมูลค่า สามร้อยสามสิบสอง ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อต้นเดือนสิงหาคมนี้เอง อาคารเดียวกันนี้ถูกขายไปในราคาเพียง แปดจุดห้า ล้านดอลลาร์ มูลค่าลดลงไปถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ใน แอล เอ มีตึกระฟ้าแห่งหนึ่งชื่อว่า Gas Company Tower ซึ่งเคยมีมูลค่าประมาณ หกร้อยสามสิบสอง ล้านดอลลาร์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาในการขายทอดตลาดราคาขายของมันอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า ล้าน ซึ่งลดราคาลงไป หกสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ และลิสต์รายชื่อก็จะมีตามมาเรื่อยๆ ในเมืองบัลติมอร์มีไวท์มาสมอลล์เป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเมือง มันเพิ่งได้รับการประเมินราคาเหลือเพียง แปดสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งลดลงจาก สามร้อย ล้านดอลลาร์เมื่อ สิบ ปีก่อน ใน แอล เอ มีนักลงทุนลึกลับชาวจีนซื้อตึกระฟ้าขนาดใหญ่ในราคาที่น้อยกว่ามูลค่าหนี้ของมันถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ในนิวยอร์กบริษัทแบล็กสโตนเพิ่งยื่นฟ้องยึดทรัพย์สินอาคารสูง สามสิบสาม ชั้นแห่งหนึ่งในย่านเฮลคิทเช่น ตึกทาวเซนในซานฟรานซิสโกเพิ่งขายไปในราคาที่ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตึกที่อยู่บนถนน หนึ่งเจ็ดห้าแปด ในวอชิงตันดีซีก็เพิ่งขายลดราคาไป เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตึกเอออนเซ็นเตอร์ใจกลางเมือง แอล เอ ก็ขายลดราคาไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยูเนียนแบงก์พลาซ่าตึกสูง สี่สิบ ชั้นใน แอล เอ ขายไปแบบลดราคาถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และตึกอื่นๆอีกมากมาย ทุกๆเดือนจะมีการยึดทรัพย์สินเชิงพาณิชย์ประเภทนี้หลายร้อยรายการ หากคุณต้องการดูสถานะปัจจุบันของการยึดทรัพย์เหล่านี้ ก็แค่ไปที่เว็บไซต์ เท็น เอ็กซ์ ครับ มันมีรายชื่อทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ที่กำลังจะนำขึ้นสู่การประมูล สอง วัน ใช่ครับ ดูราคาเหล่านั้นสิ ราคาเริ่มต้นประมูลต่ำกว่าที่คุณคิดว่ามันควรจะเป็นสำหรับอสังหาริมทรัพย์ประเภทนี้ คุณมีอาคารสำนักงานขนาดใหญ่ที่ขายในราคาเพียงหนึ่งหรือสองล้านเหรียญเท่านั้น เห็นได้ชัดว่านี่เป็นราคาที่น่าซื้อมาก หากคุณกำลังมองหาอาคารสำนักงานในตอนนี้นี่อาจเป็นจังหวะดีเยี่ยมที่จะซื้อมัน ดังนั้นผู้ชนะในสถานการณ์ทั้งหมดนี้ก็คือคนที่มีเงินสดและกำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ อย่างไรก็ตามผู้สูญเสียท้ายที่สุดก็คือธนาคาร พวกเขาปล่อยเงินกู้ออกไปเป็นล้านล้านดอลลาร์โดยหวังจะได้กำไรดีๆกลับมา แต่ตอนนี้สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงอาคารไม่กี่แห่ง ให้พวกเขาขายเพื่อจะได้เงินมาเพียงเศษเสี้ยวหนึ่ง และนี่คือจุดที่เราเผชิญกับระเบิดหนี้ที่ว่านี้ อย่างที่คุณเห็นการผิดชำระเงินและการชำระคืนสินเชื่อเหล่านี้ มันเพิ่มขึ้นจาก สามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา ห้า เท่า นอกจากนี้ตามที่เราได้กล่าวไว้ในช่วงต้นของรายการหนี้อสังหาริมทรัพย์มูลค่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ จะครบกำหนดชำระในอีก สอง ปีข้างหน้า แปลว่าหนี้มูลค่าราว หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ จะต้องได้รับการชำระคืนเป็นเงินก้อนใหญ่หรือรีไฟแนนซ์ แต่เนื่องจากนักลงทุนเหล่านี้ส่วนใหญ่ขาดทุนอยู่ คนจำนวนมากอาจจะผิดชำระหนี้ แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะผิดชำระหนี้ของพวกเขา แต่หากดูจากตัวเลขเหล่านี้ อัตราอาคารว่างเปล่า อัตราการผิดชำระหนี้ และการลดราคาอย่างสะบั้นหันแหลกที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ มีโอกาสสูงมากที่เงิน หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์นี้จะถูกลบล้างไปหมด แต่เมื่อเป็นเช่นนั้น ธนาคารที่ให้ความสำคัญกับอสังหาริมทรัพย์มากเกินไปอาจประสบปัญหาใหญ่ คุณคงจำได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับ New York Community Bank เมื่อต้นปี
นิวยอร์กคอมมูนิตี้แบงก์คอร์ป บริษัทแม่ของแฟลกสตาร์แบงก์ ซึ่งอยู่ในสถานะที่ไม่มั่นคง เนื่องจากขาดทุนจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อย่างท่วมท้น พบว่าตนเองตกที่นั่งลำบากยิ่งขึ้นไปอีก หลังจากคืนวันพฤหัสบดี นั่นคือตอนที่บริษัทได้รายงานผลขาดทุนไตรมาสที่ สี่ เป็นมูลค่า สองจุดสี่ พันล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเลวร้ายยิ่งกว่าที่เคยรายงานไว้ก่อนหน้านี้
ธุรกิจส่วนใหญ่ของพวกเขาคืออสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรมในแมนฮัตตัน ความสูญเสียของพวกเขาเยอะมากจนน่าตกใจประมาณ สิบ เท่าจากที่พวกเขาคาดไว้ พวกเขาต้องงดจ่ายเงินปันผล ซึ่งทำให้ราคาหุ้นของพวกเขาร่วงลง และในที่สุดอันดับความน่าเชื่อถือของพวกเขาเปลี่ยนเป็นสถานะขยะ ที่จริงแล้วธนาคารชุมชนนั้น พวกเขาอยู่รอดมาได้อย่างหวุดหวิดแบบเส้นยาแดงผ่าแปด สาเหตุมาจากนักลงทุนที่กังวลเกี่ยวกับวิกฤตตลาดหุ้นตกในวงกว้าง จึงให้ยืมเงินเป็นจำนวน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เพื่อรักษาเสถียรภาพแก่ธนาคาร นี่คือความเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงของทุกสิ่งภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน ธนาคารที่ดูแข็งแกร่งอาจอยู่บนปากเหวรอการล่มสลาย และเมื่อหนี้อสังหาริมทรัพย์มูลค่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์ครบกำหนด ธนาคารส่วนภูมิภาคขนาดเล็กจะตกอยู่ในอันตรายมากที่สุด เนื่องจากราวๆ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ทั้งหมดที่ยังค้างชำระ ถือครองโดยธนาคารขนาดเล็ก บนหน้าจอของคุณขณะนี้คือรายชื่อธนาคารเล็กๆบางส่วนที่ตกอยู่ในความเสี่ยงด้านสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์มากที่สุด ตัวเลขที่คุณเห็นถัดจากชื่อธนาคารแต่ละแห่งคือเปอร์เซ็นต์ของสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์เทียบกับยอดสินเชื่อทั้งหมดที่ด้านบนคุณจะเห็นธนาคาร โอ ซี เค ที่มีฐานอยู่ในรัฐอาร์คันซออยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากนั้นคุณมี Home Bank Share และ Pacific Premier ที่ หกสิบสาม ไอ บี ซี อยู่ที่ ห้าสิบเก้า บริษัทแม่ของ New York Community Bank ที่เราทำความรู้จักไปเมื่อสักครู่อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด และอื่นๆอีกมากมาย คุณลองคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับธนาคารที่ต้องยึดสินทรัพย์จำนองเป็นจำนวนมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อที่พวกเขาให้กู้ อย่างไรก็ตามผมจำเป็นต้องบอกด้วยว่าไม่ใช่เฉพาะธนาคารเล็กๆเท่านั้น ธนาคารขนาดใหญ่ในสหรัฐก็มีความเสี่ยงสูงต่ออสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์เช่นกัน ดูนี่ครับ เจ พี Morgan สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อเป็นอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ สำหรับ Bank of America อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ First Citizen Bank สิบห้า Wells Fargo ยี่สิบเอ็ด Citizen Bank ยี่สิบสาม KeyBank สิบหก ยู เอส Bank สิบห้า พี เอ็น ซี สิบห้า Capital One สิบห้า และอื่นๆอีกมากมาย ขณะนี้อย่างที่คุณเห็นธนาคารขนาดใหญ่เหล่านี้มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีกว่า แต่ก็ยังมีความเสี่ยงของการผิดนัดชำระหนี้เป็นมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และแน่นอนว่าถึงเราไม่อาจทราบได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต แต่หากดูจากอดีตแล้วสิ่งที่อาจเกิดได้มากๆก็คือธนาคารขนาดเล็กจะล้มละลาย ธนาคารขนาดใหญ่จะเข้ามาซื้อสินทรัพย์ของพวกเขาในราคาถูกมาก อุตสาหกรรมการธนาคารทั้งหมดจะมีการรวมกลุ่มกันครั้งใหญ่ และถ้าหากมีการสูญเสียครั้งใหญ่เกิดขึ้น รัฐบาลกลางของสหรัฐจะเข้ามาประคองทุกอย่างเพื่อคงไว้ซึ่งเสถียรภาพ แต่แน่นอนว่ารัฐบาลกลางไม่มีเงินของตัวเองเลย สุดท้ายแล้วคุณและผมผู้เสียภาษีชาวอเมริกันจะต้องเป็นผู้จ่ายเงิน นั่นแหละคือความงดงามของระบบทุนนิยมสมัยใหม่ หากคุณต้องการเจาะลึกถึงปัญหาต่างๆที่อสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ต้องเผชิญ ผมจะใส่ลิงก์ไปยังโน้ตเกี่ยวกับสิ่งที่ผมสืบค้นไว้ คุณสามารถหามันได้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างวิดีโอนี้ ผมขอบอกอีกทีว่าช่องคำอธิบายอยู่ใต้ปุ่มไลค์และ Subscribe ซึ่งผมหวังว่าคุณจะสละเวลาสักครู่กดมันเพื่อให้ข้อมูลนี้เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น หากคุณอยากดู Epoch ที วี ผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ด้านบนของช่องคำอธิบายด้านล่าง และจนกว่าจะพบกันอีก ผมโรมันผู้ดำเนินรายการจาก Epoch Times ขอให้ทุกคนได้มีข้อมูลข่าวสารและที่สำคัญที่สุดได้มีอิสรภาพ